ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี การจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ ประจำปี 2000 คล้ายสถานบริการ ร้านจำหน่ายสุราที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ หรือดำเนินกิจการที่ขัดต่อภาพลักษณ์และวัฒนธรรมอันดีของประเทศไทย ที่ส่งผลเอื้อต่อปัญหายาเสพติด สิ่งพิมพ์หรือเอกสารที่สอบกระบวนการขั้นตอนการดำเนินการ 6 ขั้น
ธานีแล้วก็ทีมงานของทีมการปกครองจังหวัดที่กรุณาจัดงานครั้งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับก็ รุ่นอะไรการศึกไปเมื่อวาน นะครับถือว่าเป็น ลงทีมเทศบาลนคร เราจำไปจนศึกพอดี นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมเราก็มานะครับสร้างเศรษฐกิจสร้างสังคมที่ดีกับอุดรแล้วเขาเปิดการสัมมนา ขณะนี้สวัสดีครับ27ที่ก้าวเข้ามาอยู่อีสานผม กลับไปอยู่ที่กำแพงเพชรปีนึงแก่น สุนะครับขอนแก่น5 ปี 4 คนที่บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองที่ใครๆก็อยากมาอยู่ ว่าอย่างน้อยๆอาหารการกินก็คิดถึงส้มตำ ใครๆก็มาอยู่ ผมคุยหอพักต้องแยกชายหญิงนะ มีหอพักไหนแยกชายหญิง น้อยมาก